เดี๋ยวดูก่อนนะ
ทางรถไฟด้วย
วัดโพแทนนะ อำเภอองครักษ์
ใช่
จังหวัดนครนายก ก็มาท่องเที่ยวกันแล้วครับไม่ได้มีอะไรมากมายในช่วงเวลานี้นะครับ
อุ้ย มาอะไรวะเนี่ย
โอ้โหนี่บรรยากาศเมืองนครนายก อันนี้มัน มาทางอะไรแล้วเนี่ย
โอ้ย
อันนี้มันก็ยังอยู่ในอำเภอเมืององครักษ์อยู่ใช่ไหม
อยู่นะมอำเภอองครักษ์
อำเภอองครักษ์ เหรอ โอ้ก็ทำทางกันเยอะแยะไปหมดเลยนะ โอ้ทางอย่างนี้นะสมควรที่จะ ทำได้แล้วนี่เป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้วเนี่ย โอ้ โหแล้วเราจะไปได้หรือวะเนี่ยมันเคอะขะขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวให้เขาโบกให้
ให้เขากวาดให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ
ดินเขา
โอ้ย
ไม่กวักมือเราเลยว่ะ
เออว่ะเราไม่น่าจะไปได้นะ ให้เราจอดก่อนเถอะให้เขาเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็ดินจะติดไอ้เนี่ย
ไปนี่เขาโบกให้ไปแล้ว
โอ้ยอย่ารีบเลยมันติดล้อเรา
เดี๋ยววิ่งไปมันก็จะสะบัด
โอ้นกเต็มเลย นกมันชอบมากินอะไรตอนที่เขาขุดดินแล้วเนี่ย
มันมีแร่ธาตุไง
ไส้เดือนแร่ธาตุเลย ไส้เดือนมันออกมาดิมันเป็นแร่ธาตุเลย
อ๋อเหรอ
มีแคลเซียมไง โอ้เขาตัดถนนใหม่เหรอ
อืมตัดถนนใหม่
ตัดถนนใหม่ไปด้านนู้นน่ะ มาถูกทางไหมเนี่ย
ถูก
เขอะขะไปหมดเลย ล้อรถเรา อ๋อเพื่อที่จะไม่ต้องวิ่งอ้อมวิ่งตัดตรงมานี่เลย
อืม
ทำไมไม่ทำตั้งแต่ทีแรกต้องทำสองขยักสามขยัก อ๋อกฎหมายเวนคืนยังไม่ได้ตอนนั้นนะ นี่นะ นิตยาฟาร์ม โอ้ โอ้มีแต่คนขายที่อ่ะ นะ
เนี่ยปลูกจัดสรรขายเนี่ยมีธงอ่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ยอยู่ลึกขนาดนี้ไม่ไหวจะมาอยู่อ่ะ
ขายที่ดิน
สาธารณูปโภคอะไรมันก็ยังไม่เยอะไร่ถึง2 ไร่ขายอยู่ แซงไปเลย โอ้โหนี่ บอกแล้วว่าอย่าไปวิ่งเหยียบดินเนี่ยติดล้อไปหมดเลย
ได้เดี๋ยวมันก็สะบัดลง
มันเลอะต้องไปล้างรถอีกเนี่ย ไหนดูดิ นี่เราก็มาถึงวัดโพแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้า ประตูทางเข้า สภาพวัดโพแทนตอนนี้ก็ โอ้
ยังเป็นเดิม
มีบ้านผู้เมืองคนอยู่บริเวณนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นโรงเรียนแน่เลยโรงเรียน
ๆ
นี่โรงเรียนวัดนะเฮ้ย
เฮ้ย ยังไงเนี่ย ไปไม่ได้
อะไรอ่ะเราคงไปไม่ได้อ่ะเราต้อง
ห้ามรถไฟ เอาเข้าทางไหนวะ
เราคง
เข้าทางโน้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะใช่อ่ะทางนี้เข้าไม่ได้นะ ทางหน้าวัดนี่เข้าไม่ได้นะโอ้เขาไปเข้าทางไหนโอ้มีสะพานด้านนู้นน่ะ
อืม
โอ้ เราต้องนู้นไปอ่ะกลับรถออกมา นู่น
อุ้ยเอากระดูกให้มันกินนะ กระดูกไก่
หมาจ๋องกินกระดูกไก่ไหม หมาจ๋อง มันนอนเล่นดินอยู่ ไม่สนใจเลย มีรูปหงส์เหรอ นกยุงอ่ะ
สวยนะ
นกยุงไงนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา โอ้ยอดเยี่ยมมาก
เข้าทางไหนวะ
ไปนู่นเลย
นู่น
ระวังรถนะ
จำได้ว่าแล้วคงมาทางนี้
สะพานชำรุด อ๋อเขาจะมีสวนอยู่หน้าวัดเนี่ย
โน่นมาทางโน้นทางรถเนี่ยรถเนี่ยวิ่ง
เราต้องขับผ่านไปอีกนะ
หมู่บ้านโบราณ เขายังเป็นวัดแบบโบราณมากอ่ะ โน่นเข้าทางโน้น
เห็นเจดีย์แล้ว
เขาทำใหม่ โบสถ์ใหญ่ แต่ว่าศาลาเดิม
โอ้นี่ไง โบสถ์ วัดโพแทนเนาะเราต้องมาทาง คลอง 15
เดี๋ยวเราไปกลับทางนี้
ใช่ไหม
คลอง15
อ๋อ
ดูต้นไม้แล้วก็เลยมา
มันจะง่ายกว่านะ โอ้เงียบเหงามากเลยนะวัดเนี่ย วัดเป็นสถานที่สงบ
โอ้เปลี่ยนไปมากเลยเนี่ยจำไม่ได้เลย
ร่มเย็นดี ทำไมอ่ะ แล้วตรงหลวงพ่อเกิดอยู่ตรงไหนเนี่ย
ศาลาเก่า
เคยมีข่าวเรื่องพญานาคเหรอ ฮะเป็นยังไงล่ะ
ใช่
นี่เขาเขียนไว้ว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวถอยหน่อยดิ
ฮะถอย
เอ้ยไปตรงนู้นเลยก็ได้ตรง
โอ้ยนั่นศาลาเก่าจำได้แล้ว
ไปตรงเจดีย์นู่นก่อนด้านหน้านู่นไปด้านนู้นน่ะ
อ่ะ
ไปตรงพระเจดีย์ของ วิหารเนี่ยมีรูปพญาครุฑอยู่ด้านบนด้วยเอาเข้าด้านนี้ไงด้านหน้าอยู่ด้านนี้นี่
เออนี่แหละที่มา
แล้วต้องมาเข้าด้านนี้นี่
แล้วมีศาลาเก่านี่แหละโอ้เป็นอย่างนี้แล้วว่ะดูดิ
มาจอดตรงนี้หน่อยนี่ตรงร่มๆนี่
เมื่อก่อนนี่
โอ้เจดีย์เขา
เป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วโอ้โหไม่ได้มาปีกี่ปี10
แปลกตาดีนะ
ปี
โอ้เวอร์
จริง
ไม่ถึงละ นี่ไงเป็นทำไมเขาเอาอันนี้จอดตรงนี้ดิจะไปไหนล่ะ
จริง นี่ล่มๆหน่อย
นี่ไง
ไปจอดละ
โอ้ ย ทำไมเขาไม่ให้ขับรถมาตรงนู้นล่ะ
สะพานชำรุดเขาเขียนไว้
อ๋อเหรอ
เขาไม่เลยไม่ให้เพราะว่าเขากลัว มันจะไปกันใหญ่
เจดีย์เขาแปลกดีอ่ะเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็น
หลวงพ่อเกิด
โบสถ์เก่าที่
วิหารหลวงพ่อโต
กลายเป็นวิหาร เข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า วิหารหลวงพ่อโตวัดโพแทนหลวงพ่อเกิด โอ้เขาไม่มีเขียนป้ายเขาเขียนไว้ที่ เสาเลยอ่ะ เนี่ย ฮะ
หลวงปู่เกิด
อันนี้ก็เป็นโบสถ์อ่ะอันนี้โบสถ์แต่วันนี้ไม่มีงานก็ ไม่ได้เปิดอ่ะ
นี่โบสถ์ใหม่
นี่ โอ้
นี่ของคุณลุง
พื้นที่ว่างกว้างไกลเหลือเกินอ๋อมีไอ้ไข่ด้วยเหรอเนี่ย
ต้องมีแล้วมีไอ้ไข่
เดี๋ยวเรามาไหว้พระก่อนดีกว่า อ๋อครุฑของโบสถ์เหรอ
นี่ใช่คุดไหม นี่ใช่คุดปะ
ใช่ อันเก่าของโบสถ์ไง
อ๋อ
น่าจะอยู่ด้านหน้า ด้านบน วัดโพแทนเนี่ย แล้วมีต้นโพด้วยนะ ปั้นเป็นรูปต้นโพอยู่ด้านบนนะ ดูยากหน่อยนะ มองไม่เห็นเลย โอ้นี่เขาปั้นเป็นรูปพระไว้อะ มีภาพพระพุทธด้วย วัดเก่า ให้มีผู้คนให้สอบถามอะไรมากมายน่าจะอยู่ตรงนู้นมั้งวิหารนะ
มีแต่คุณลุงนั่นแหละที่เป็นลูกศิษย์
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก่อนแล้วกัน โอ้
เนี่ยเนี่ยที่แบบพระไม่เหมือน
อ๋อ
ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะเป็นพระแบบ
ไม่ใช่หรอกค
หลวงพ่อโตแบบ
งโดนตัดเสียนไปแล้วเขา
สมัยนั้น
ปั้นใหม่อ่ะ
อืม
หรือว่าเขาปั้นเองอ่ะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
พระครูวิมุตตยาภรณ์ หลวงพ่อเกิดปริมุตโต อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดโพแทน อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ท่านถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช 2463 ที่บ้านราชเสด็จ ตำบลบางปากกด ปัจจุบันขึ้นกับตำบลโพแทน อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 ปีวอก เป็นบุตรชายคนที่ 6 ของครอบครัว ในจำนวนพี่น้อง 11 คน บิดานั้นชื่อผู้ใหญ่ปั้น มารดาชื่อนางพัน อินสิริ ในยุคที่ท่านเกิด การศึกษาไม่ทั่วถึง ในวัยเด็กจึงไม่ได้รับการเรียนหนังสือ แม้จะเป็นถึงลูกชายของผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้าน หรือผู้นำชุมชนในขณะนั้น จนกระทั่งอายุได้ 17 ปี จึงได้ไปเป็นศิษย์วัดเพื่อเรียนหนังสือ โดยเรียนหนังสือขอมเป็นหลัก และมุ่งมั่นเรียนอักขระสมัย และการริเริ่มอ่านหนังสือ และการเขียนเป็นหนังสือขอมได้อย่างแม่นยำ เป็นที่ชื่นชอบของครูอาจารย์ในสมัยนั้น เมื่ออายุได้ 20 ปี เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดประสิทธิเวช มีพระครูอนุกรประชารัตน์เป็นพระอุปชา พระประหลัดไหล วัดประสิทธิเวช เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ประหยัด วัดอรุณฉายาราม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าปริมุตโต ศึกษาพระธรรมวินัยจนจบในปีพุทธศักราช 2485 จนสอบได้ประโยคนักธรรมชั้นตรี ลำดับงานปกครองคณะสงฆ์ปีพุทธศักราช 2510 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดโพแทน พุทธศักราช 2539 เป็นพระอุปชา พุทธศักราช 2540 เป็นเจ้าคณะอำเภอองครักษ์ ปีพุทธศักราช 2543 เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอองครักษ์ ลำดับสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2518 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรในพระราชทินานามที่พระครูวิมุตตยาภรณ์ พุทธศักราช 2540 ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกในราชทินานามเดิม การศึกษาในสาขาวิชาต่างๆนั้น เรียนรู้วิทยาคมต่างๆ จากพระอาจารย์หม่นที่วัดโพแทน ต่อมาพระอาจารย์หม่นได้ลาสิกขาออกไป จึงมอบตำราวิชาอาคมต่างๆไว้ให้ และศึกษาค้นคว้าเอาจากตำราและการทดลองทำตะกรุดตั้งแต่พรรษาที่ 5-6 เรื่อยมา ในขณะที่ท่านริเริ่มทำตะกรุดแจกให้กับผู้ใกล้ชิดนั้น ท่านได้แสวงหาพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เพื่อศึกษาเพิ่มเติม ในขณะนั้นได้ทราบว่าพระอาจารย์ปั่นวัดทำเลทอง ซึ่งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี มีชื่อเสียงในเรื่องกรรมฐานมาก ท่านจึงเดินทางจากวัดโพแทนไปยังวัดทำเลทอง เพื่อขอเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อปั่นขึ้นกรรมฐานทางพระ ซึ่งในขณะนั้นท่านบอกว่าบวชมาได้ 6-7 พรรษาเท่านั้น เมื่อได้ขึ้นกรรมฐานกับหลวงพ่อปั่นวัดทำเลทอง ท่านจึงเดินทางกลับมายังวัดโพแทน จนได้รับความไว้วางใจ แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในเวลาต่อมาส่วนเหรียญรุ่นแรกสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2538 จากที่หลวงพ่อเกิดท่านเป็นพระเกจิอาจารย์นามก้องลูกศิษย์ลูกหามากมายหลายๆคนที่มีความเคารพศรัทธาและความคุ้นเคยกับหลวงพ่อลบเล้าให้ท่านสร้างเหรียญรูปเหมือนอันเป็นสิ่งแทนองค์ของท่านทางวัดและคณะกรรมการวัดจึงได้จัดสร้างเหรียญขึ้นมาเป็นเหรียญรูปไข่หน้าตรงห่มจีวรแบบคลุมไหล่ครึ่งองค์เสมอหน้าอกมีหนังสือไทยจารึกว่าพระครูเกิดสร้างทั้งหมดประมาณ 4,000 เหรียญการสร้างวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังของท่านผู้คนนำไปใช้เกิดประสบการณ์เป็นอย่างมากหลวงพ่อเกิดท่านมรณภาพด้วยโรคปอดติดเชื้อเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 19 นาฬิกาที่โรงพยาบาลพญาไท 2 กรุงเทพมหานครด้วยอาการอันสงบท่ามกลางความโศกสลดของศรัทธาประชาชนและลูกศิษย์ลูกหาและมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2560 กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะจุดธูปเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้หลวงพ่อโตนะ พระประธานในวิหารนะวิหารของวัดโพแทนนะน่าจะเป็นฝีมือชาวบ้าน ร่วมกันปั้นนะ แล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวกับ พุทธประวัตินะ ใน เรื่องราวด้านบนน่าจะเป็น พระพุทธเจ้า10 ชาติหรือเปล่านะ และด้านล่างก็เป็นเวสสันดรชาดกเนี่ย เวสสันดรชาดก แล้วนี้ก็น่าจะเป็น วิถีชีวิตนะ วิถีชีวิตต่างๆนี่ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวกับ วิถีชีวิตของชาวบ้านนะ มีเรื่องราวมากมาย เวสสันดรชาดกนี่โปรดปัญจวัคคีย์ ทำขนมอะไรกันเนี่ย อ๋อ เป็นพระราชพิธีต่างๆอะนะ
พวงพระทิพย์
เนี่ยเป็นงานพระราชพิธี อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อเกิดนะ โอ้ได้มากราบ องค์รูปเหมือนของหลวงพ่อ เราไม่มีแผ่นทองมาเหรอ ก็มีแผ่นทองให้ไหมเนี่ย
อืมไม่มีอะ
ไม่มีแผ่นทองนะเรา มาตอนเย็นแล้ว หลวงพ่อเกิดเนี่ย
อยู่ตรงนี้
ในสมัยที่มาเป็นยังไงนะมีน้ำใต้นี้เหรอ
ก็ตัด ใช่มีน้ำใต้ศาลาเก่ามาก
และตอนนั้นที่มากันเพราะว่าอะไรเขามีข่าวตรงนี้เหรอว่ามี
ใช่มีข่าวมีรอยพญานาคที่เล็กบอกมีรอยพญานาคเขากั้นเนี่ยออกไปยุบด้วยอาจารย์อ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออมีรอยพญานาคขึ้นมา
อืม
ต้องถามลุง
เออลองไปสอบถามดูแล้วกัน
อืม เดี๋ยวเข้าเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นแบบศาลาโบราณมากเลย
เหรอ
ยังเดินขึ้นไปเลยยังสูงเลยตรงกลางนี่จะเป็นต้นโพเนี่ยต้นโพใหญ่มาก
อ๋อเหรอ คุณลุงครับสวัสดีครับ คุณลุงครับ หลวงของหลวงพ่อเกิดนี่วัตถุมงคลอะไรไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ยังมีอยู่ครับของเก่ากัน
อ๋อยังมีอยู่ที่ไหนครับนี่
ตอนนี้เขาปิดแล้วคนเขานั่นไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เขาปิดแล้ว
อ๋อ แต่ว่าคนจะมากราบไหว้ทุกวันก็มาได้ใช่ไหมครับที่นี่
ได้
เหรอฮะ
ไม่ใช่วัตถุวัน วัตถุนะมีขายทุกวันมีจำหน่ายทุกวันแต่ตอนนี้คนที่จำหน่ายไปแล้ว
อืม ครับ อ๋อกลับบ้านไปแล้ว
แต่เรื่องทำสังฆทาน
ครับก็ มาเยี่ยมชมวัดแหละครับว่าวัดท่าน เป็นอย่างไรนะเราบางทีได้ยินเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์หลายๆรูปเนี่ยเราก็อยากจะเห็นวัดวาอารามของท่านว่าเป็นอย่างไรนะ แล้วก็ไปดูกันแหละแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายเราก็มาก็คิดว่าไม่เย็นเท่าไหร่นะก็บ่าย 3บ่าย 4เนี่ยแหละแต่ถ้าว่า เจ้าหน้าที่ในการดูแลวัตถุมงคลเนี่ยเขาก็กลับแล้วนะก็เลยไม่ได้เยี่ยมชม วัตถุมงคลของหลวงพ่อเกิดเลยนะ อย่างน้อยมี วัตถุมงคลที่ท่านติดเนื้อติดตัวกลับบ้านเนี่ยก็ยังมีความสุขความสบายใจอ่ะนะเพราะว่ามาถึงที่แล้ว <laughs> ไม่ได้มาบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะก็ที่นั่นแหละครับ ตำบลโพแทนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกละครับนะก็นั่นแหละครับที่วัดโพแทนนะลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ